พาไปดูตัวอย่างไอเดียสร้างสรรค์ค่ะ เขาทำขนมเข่งเป็นรูปหมูคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะ ต้องบอกว่าออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ปีนี้คุณผู้ชมมีการทำเนี่ยต้องใช้แป้งกว่า 3,000 กิโลกรัมเลยค่ะ
เนาะลำบากเนาะเกษตรกรนะพี่เนาะ
เห็นแล้วต้องบอกว่าน่ารักมากๆคุณผู้ชมนี่เรียกว่าขนมเข่งครอบครัวหมูค่ะ มีหมูอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะคะอวบอ้วนน่ารักนะ มีทั้งพ่อหมูแม่หมูแล้วก็ลูกหมูค่ะ ซึ่งขนมตรงนี้พี่ธนาพรเรืองวิทยาวงศ์เจ้าของร้านชัยรุ่งเรืองพาณิชย์ตำบลทับเที่ยงเขตเทศบาลนครตรัง เป็นคนสร้างสรรค์ไอเดียนี้ค่ะ จนทำให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า เพราะว่าหมูเนี่ยสื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขนะคะทำให้ลูกค้าชาวไทยเชื้อสายจีน
เข้าไปกรุงเทพค่ะขึ้นเครื่องไปกรุงเทพ
สนใจ ซื้อไปไหว้บรรพบุรุษในช่วงตรุษจีนเป็นจำนวนมากค่ะ
10 กล่อง จบ
นอกจากนี้หมูเนี่ยก็ยังสื่อถึงจังหวัดตรังคุณผู้ชมที่เขาขึ้นชื่อเรื่องของหมูย่างค่ะ
มันจะมีครอบครัวเนี่ยนี่ของแพ็คเมื่อกี้
ปีนี้เตรียมทำแป้งไว้ประมาณ 3,500 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งไอเดียการทำขนมเข่งลูกหมูก็คือเกิดจากลูกชายของพี่เขาเนี่ยไม่ชอบกินขนมเข่งแบบธรรมดา พี่ธนาพรจึงลองทำขนมเข่งรูปการ์ตูนให้ลูกกิน ปรากฏว่าลูกชายชอบมากคุณผู้ชมก็เลยเกิดไอเดียเปลี่ยนมาทำเป็นรูปหมูนะคะ แล้วก็เริ่มลองทำขนมเข่งแบบครอบครัวหมู เจาะขายกลุ่มลูกค้าเด็กเล็กวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีมากค่ะ มีการขยายกลุ่มไปถึงทุกกลุ่ม แล้วก็ทำขายต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ
ทำ5 ปี6 ปีแล้วค่ะตั้งแต่โควิดเลย
ตั้งแต่โควิดเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้น
เริ่มตอนแรกเริ่มไงเริ่มจากลูกชายผมว่าลูกชายแบบกินขนมอยู่ ไอ้ขนมก็เลยลองหยอด เรื่องให้เขาดู เป็นพวกอุลตร้าแมนพวกอะไรเนี่ยค่ะโดเรมอน เขาก็กินนะเขาชอบ พอกินเสร็จก็หงก็เอาให้ลูก เพื่อนบ้านมากินบ้างอะไรบ้างเด็กๆพวกเด็กๆกินเขาก็ชอบก็เลยดัดแปลงกันมา ประยุกต์
การทำขนมเข่งหมูพี่ธนาพรบอกว่าทำขายช่วงตรุษจีนนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเนื้อหมูที่มีราคาสูงแล้ว ยังตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ ได้ทั้งขนมเข่งได้ทั้งหมูอยู่ในกล่องเดียวกันค่ะ ก็เหมาะที่จะนำไปไหว้บรรพบุรุษค่ะ เคล็ดลับของการทำขนมเข่งที่นี่จะใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งวันคุณผู้ชมนึ่งรอบแรกอยู่ที่ 8 ชั่วโมงนะคะ พักให้ขนมเย็น จากนั้นก็จะนึ่งไปอีก 4 ชั่วโมงก็จะทำให้ขนมเข่งมีเนื้อที่นิ่มค่ะ โดยเฉพาะตัวน้องหมูเนี่ยถ้านึ่งนานๆก็จะมีสีที่แบบแวววาวสดใสค่ะ ขนมเข่งครอบครัวหมูมีแบบฐานราคาชุดละ 200 บาท ส่วนไม่มีฐานราคาอยู่ที่ 100 บาทค่ะ
ได้หมดเลย
สำหรับลูกค้าก็มีทั้งในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงพื้นที่อื่นๆค่ะ
เนาะลำบากเนาะเกษตรกรนะพี่เนาะ
บางคนก็จะรับไปขายต่อหรือนำไปเป็นของขวัญของฝาก ใครที่จะสั่งก็ต้องสั่งจองกันล่วงหน้าค่ะ
เหมือนขนมเข่งหมูอ่ะ ปกติจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดที่เขาจะรู้จากข่าวจากใน Facebook เขาจะสั่งมา ในรอบ2 ปีเนี้ยค่ะส่วนมากจะเน้นจะเป็นคนตรัง คนภายในจังหวัดเยอะขึ้นเขานำไปขายตอนนี้ในอำเภอในทับเที่ยงต่างอำเภอห้วยยอดย่านตะขาวอะไรเนี่ยเขามาสั่งกันเยอะแล้วก็เราพยายามผลิตให้รอบไวหน่อยค่ะ
เขาส่งมาเป็นเดือนแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เขาสั่งมาล่วงหน้า
แล้วต่างจังหวัดไปไหนบ้างคะ
ต่างจังหวัดหงจะมีไปชลบุรีไปกรุงเทพไปภูเก็ต ไปปทุมธานี นะคะส่วนมาก ลูกค้าประจำแต่ ปกติลูกค้าต่างจังหวัดหงไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่บางทีมันมีจังหวะในเรื่อง การขนส่ง มันเป็นช่วงเวลาบางทีขนส่งถ้าขนส่งส่วนมากหงจะส่งฟีดไป ส่งฟีดไปปุ๊บถ้าเป็นอยู่ในตัวอำเภอเมืองวันเดียวถึง แต่พอเป็นต่างอำเภอแล้วเกิดรถเขาไม่ส่งให้ในวันนั้น มันจะมีปัญหาว่าเขาเอาไปไว้ไม่ทันหงจะเน้นตรงนี้มากกว่าส่วนสงขลาหรือนครอะไรเนี่ยเขาก็จะมารับกันเอง
ดูหน่อยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีขนมเข่งแบบธรรมดาจำหน่ายค่ะ แล้วก็มีขนมไทยหลากหลายแบบทั้งขนมลืมกลืนขนมตะโก้ ถึงแม้ว่าปีนี้ราคาน้ำตาลจะปรับขึ้น แต่ทางร้านก็ยังคงราคาขนมเท่ากับปีที่แล้วเพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้บริโภคค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าใครที่จะกินขนมเข่งเจ้านี้ไม่ได้กินง่ายๆนะ บางคนเขาต้องสั่งจองกันแบบว่าข้ามปีเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าเจ้าประจำที่จองแบบนี้ทุกๆปีค่ะ